สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชญาภาแจ่มสว่างสกุล ดิฉันมาจากชมรมพิธีกรและนักจัดรายการวิทยุ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เทิดไท้ธีรราชบดินทร์ สืบสานรังสรรค์ศิลป์มรดกไทย ประจำปี 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ในการทำนุบำรุงประเทศชาติบ้านเมือง และรักษาอธิปไตยของชาติ ส่งผลให้เกิดประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ทำให้บ้านเมืองมีความเจริญพัฒนาทัดเทียมนานาอารยประเทศ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระองค์ท่านเป็นผู้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สร้างพระราชวังสนามจันทร์ โดยมีพื้นที่ประมาณ 888 ไร่ ซึ่งต่อมามีการพระราชทานที่ดินใช้เป็นพื้นที่มหาวิทยาลัย 428 ไร่ ส่งผลให้ปัจจุบันเป็นพื้นที่แห่งการศึกษาหาความรู้ เพื่อให้โอกาสแก่คนทุกคนในการพัฒนาคุณภาพชาติบ้านเมืองสืบต่อไป เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 มหาวิทยาลัยศิลปากร จึงจัดงานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เทิดไท้ธีรราชบดินทร์ สืบสานรังสรรค์ศิลป์มรดกไทยขึ้นเป็นประจำทุกปี สำหรับกำหนดการในวันนี้มีดังนี้ค่ะ อีกสักครู่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการ ประธานในพิธีขึ้นจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ของสาขาวิชาสังคีตศิลป์ไทย ภาควิชานาฏยสังคีต คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร จะบรรเลงเพลงสรรเสริญเสือป่า และผู้ร่วมงานยืนถวายความเคารพ ต่อด้วยการอ่านบทอาศิรวาทราชสดุดี สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เทิดไท้ธีรราชา เทิดท้นธีรราชัย การอ่านบทอาศิรวาท เทิดสมเด็จพระมหาธีรราช ปราชญ์แผ่นดิน น้อมใจจริง ภักดีทวีนิรันดร์ จากนั้นประธานในพิธีจะมอบของที่ระลึกแก่ผู้ประพันธ์ ผู้ฝึกซ้อม และมอบกิตติบัตรแก่ผู้อ่านบทอาศิรวาท ต่อด้วยประธานในพิธี อธิการบดี รองอธิการบดี ผู้บริหาร บุคลากร และผู้ร่วมงาน ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก จากนั้นประธานในพิธี อธิการบดี รองอธิการบดีพระราชวังสนามจันทร์ ถวายเครื่องราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามด้วยผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ ผู้แทนคณะวิชา ผู้แทนศูนย์ สถาบัน สำนักงาน ผู้แทนหน่วยงาน ผู้แทนนักศึกษา ผู้แทนนักเรียน และผู้ร่วมงานถวายเครื่องราชสักการะตามลำดับ เสร็จแล้วจะเข้าสู่ช่วงกิจกรรมและการแสดง จากนั้นจะต่อด้วยพิธีสงฆ์ และปิดท้ายด้วยประธานในพิธี อธิการบดี ผู้บริหาร บุคลากร และผู้ร่วมงาน ร่วมขับร้องเพลง เกียรติศักดิ์ทหารเสือ จากบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งจะบรรเลงดนตรีและนำขับร้องโดยนักศึกษาจากภาควิชานาฏยสังคีต คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร จึงเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ นายยงยุทธสวนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ประธานในพิธี จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย หน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเรียนเชิญค่ะ และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านบทอาศิรวาทราชสดุดี สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เทิดไท้ธีรราชา เทิดท้นธีรราชัย ผู้ร้อยเรียงโดย รองศาสตราจารย์ดร.ชนทิชาหอมฟุ้ง ผู้อ่านโดยนายชาญชัยขวัญสุด นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.ชนทิชาหอมฟุ้ง ผู้ร้อยเรียงบทอาศิรวาทราชสดุดี สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เทิดไท้ธีรราชา เทิดท้นธีรราชัย และนายชาญชัยขวัญสุด นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้อ่านค่ะ ลำดับถัดไปจะเป็นการอ่านบทอาศิรวาท เทิดสมเด็จพระมหาธีรราชปราชญ์แผ่นดิน น้อมใจจินภักดีทวีนิรันดร์ ผู้ประพันธ์และผู้ฝึกซ้อมโดย อาจารย์มนทรักษ์พิทักษ์ ผู้อ่านโดยนางสาวมุทิตาปัญญาเหลือ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาภาษาไทย ภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเรียนเชิญค่ะ ขอขอบพระคุณอาจารย์มนทรักษ์พิทักษ์ผู้ประพันธ์และผู้ฝึกซ้อมการอ่านบทอาศิรวาท เธอสมเด็จพระมหาธีรราชปราชญ์แผ่นดิน น้อมใจจินภักดีทวีนิรันดร์ และนางสาวมุทิตาปัญญาเหลือ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาภาษาไทย ภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้อ่านค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายยงยุทธสวนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ประธานในพิธี มอบของที่ระลึก และมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ร้อยเรียง ผู้ประพันธ์ ผู้ฝึกซ้อม ผู้อ่านบทอาศิรวาทบนเวที ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ร้อยเรียงและผู้ฝึกซ้อม ผู้อ่านบทอาศิรวาท สุนทรศิรวาทราชสดุดี สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เทิดไท้ธีรราชา เทิดท้นธีรราชัย รองศาสตราจารย์ ดร.ชนทิชาหอมฟุ้ง ผู้ร้อยเรียง และนายชาญชัยขวัญสุด ผู้อ่าน ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไปขอเชิญผู้ประพันธ์และผู้ฝึกซ้อม ผู้อ่านบทอาศิรวาท เธอสมเด็จพระมหาธีรราชปราชญ์แผ่นดิน น้อมใจจินภักดีทวีนิรันดร์ อาจารย์มนทรักษ์พิทักษ์ ผู้ประพันธ์และผู้ฝึกซ้อม และนางสาวมุทิตาปัญญาเหลือ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาภาษาไทย ภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ ผู้อ่านขอเรียนเชิญค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงต่อไปนะคะ เรามาพูดถึงประวัติของพระราชวังสนามจันทร์กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ พระราชวังสนามจันทร์เป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นบนบริเวณที่คาดว่าเป็นพระราชวังเก่าของกษัตริย์สมัยโบราณที่เรียกว่าเนินปราสาท เพื่อเป็นสถานที่ประทับครั้งมานมัสการพระปฐมเจดีย์และเมื่อบ้านเมืองถึงยามวิกฤต พระราชวังใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 4 ปี เมื่อสร้างแล้วเสร็จจึงได้พระราชทานนามว่าพระราชวังสนามจันทร์ ตามชื่อสระน้ำโบราณหน้าโบสถ์พราหมณ์ ที่มีชื่อว่าสระน้ำจันทร์หรือสระบัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 กับเมืองนครปฐมความผูกพันอันชิดใกล้ ทรงมีพระราชกรณียกิจในการบูรณะพระมหาเจดีย์นับตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชที่ทรงรับมอบหมายจากพระราชบิดาสืบเนื่องต่อมาจากพระอัยกา ทำให้พระองค์ทรงผูกพันกับพระปฐมเจดีย์และเมืองนครปฐมเป็นอย่างยิ่ง ดังเป็นที่ประจักษ์ว่าพระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระราชวังสนามจันทร์ขึ้น และทรงโปรดที่จะแปรพระราชฐานมาประทับอยู่เนืองๆตลอดรัชสมัย โดยวังแห่งนี้มีบทบาทสำคัญทั้งในฐานะวังแห่งเมืองหลวงสำรองที่สอง และกองบัญชาการสำคัญในการฝึกและซ้อมรบเสือป่าในทุกๆปี นอกจากพระราชฐานที่ประทับ ยังทรงมีรับสั่งให้บรรจุพระบรมราชสรีรังคารที่ใต้ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ อันอาจกล่าวได้ว่าพระองค์ทรงผูกพันในเมืองนครปฐมที่ทรงใฝ่ใจในองค์พระนั้นมาก แม้สิ้นพระชนม์ก็ยังมีพระประสงค์สุดท้ายที่เมืองแห่งนี้ ค่ะและลำดับถัดไปจะเป็นพิธีถวายเครื่องราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ขอเรียนเชิญประธานในพิธี รองอธิการบดีพระราชวังสนามจันทร์ ถวายเครื่องราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และตามด้วยผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ ผู้แทนคณะวิชา ผู้แทนศูนย์ สถาบัน สำนักงาน ผู้แทนหน่วยงาน ผู้แทนนักศึกษา ผู้แทนนักเรียน และผู้ร่วมงาน ถวายเครื่องราชสักการะตามลำดับดังนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญ นายกอไก่ ผู้แทนคณะอักษรศาสตร์ นายชอชิง ผู้แทนคณะศึกษาศาสตร์ และผู้แทนหน่วยงาน ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไปขอเชิญทุกท่านชมวิดีทัศน์ชุด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตอนที่ 7 สร้างสรรค์สยามด้วยงานศิลป์ วิดีทัศน์ชุดนี้จัดทำโดยวิทยากรหลักสูตรจิตอาสา 904 โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ขอเชิญรับชมค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิดีทัศน์ชุดพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนที่ 7 สร้างสรรค์สยามด้วยงานศิลป์ ซึ่งแสดงให้เห็นนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งสยาม ผู้ทรงเป็นเลิศด้วยพระอัจฉริยภาพอย่างบริบูรณ์ครบถ้วน พระองค์ได้พัฒนาสร้างสรรค์สยามด้วยงานศิลปะหลากหลายแขนง ทั้งงานวรรณศิลป์และงานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรม นอกจากนั้น พระองค์ยังได้ฟื้นฟูศิลปะไทย ให้ผสมผสานศิลปะแบบตะวันตกได้อย่างลงตัว และพระองค์ได้บำรุงปัญญาและศีลธรรมจรรยา ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย ผ่านงานด้านวรรณศิลป์ตลอดรัชกาล จะเห็นได้ว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ผู้พัฒนาชาวไทยมาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านฟังการบรรยายทางวิชาการเรื่อง การบอกใบ้ในคำปริศนา พระอัจฉริยภาพด้านภาษาในปริศนาคำทาย โดยอาจารย์ดร.วีณา วุฒิจำนง อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเรียนเชิญค่ะ ขอขอบพระคุณอาจารย์ดร.วีณา วุฒิจำนง อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชนิพนธ์ปริศนาร้อยกรอง และพระอัจฉริยภาพด้านภาษาของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 และยังได้นำกิจกรรมสนุกสนานอย่างการเล่นผมี ซึ่งนับเป็นการสืบสานพระราชนิยมในการจัดกิจกรรมไทยปริศนาของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 อีกด้วยนะคะ ถือได้ว่าเป็นโชคดีของปวงชนชาวไทยที่มีพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถยิ่ง สมดังที่องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ยกย่องพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก ผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรม ในฐานะทรงเป็นนักปราชญ์ นักประพันธ์ กวี และนักแต่งบทละคร ไว้เป็นจำนวนมาก ต่อไปจะเป็นการแสดงชุดสารรัก โดยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้ฝึกซ้อม อาจารย์กิติศักดิ์สุทธิ และอาจารย์บุษราพันธ์ประจง นักแสดงได้แก่ 1. นายอาชวินรัตนจันทร์ 2. นางสาวขวัญข้าวรอดเล็ก 3. เด็กหญิงชัชยาตฉัตรวราวุธ 4. นายภูสิตา ชาวชัยยา 5. นางสาวจันทิมาเลี้ยงอยู่ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดสารรัก โดยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้ฝึกซ้อม อาจารย์กิติศักดิ์สุทธิ และอาจารย์บุษราพันธ์ประจง และนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรทุกคนค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงชุดไร้รักไร้ผล ที่มาของการแสดงไร้รักไร้ผล เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยคำร้องในบทเพลงได้สอดแทรกบทชวนให้รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทั้งยังกระตุ้นให้คนไทยมีความรู้รัก สมัครสมานสามัคคี และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพลงไร้รักไร้ผล ประพันธ์คำร้องโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ประพันธ์ทำนองโดยเอื้อสุนทรสนาน ขับร้องโดยหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุล การแสดงในครั้งนี้ผู้ฝึกซ้อมคืออาจารย์กันภัคยาศรีสวัสดิ์และอาจารย์จันทิ ขออภัยค่ะ และอาจารย์จันจิราพุทธิมา นักแสดงได้แก่ลำดับที่ 1 เด็กหญิงพิชยวดีมลิวงศ์ 2 เด็กหญิงพิมนารารัตนสิริรัตน์ 3 เด็กหญิงชาลิสาจุลาภรณ์สิริ และเด็กหญิงสิตางรัตนรังสี ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดไร้รักไร้ผล จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้ฝึกซ้อมได้แก่อาจารย์กันภัคยาศรีสวัสดิ์และอาจารย์จันจิราพุทธิมา และนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรทุกคนค่ะ ลำดับถัดไปขอเชิญประธานในพิธี มอบของที่ระลึกแก่ผู้บรรยายทางวิชาการ เรื่องการบอกใบ้ในคำปริศนา พระอัจฉริยภาพด้านภาษาในปริศนาคำทาย ผู้บรรยาย อาจารย์ดร.วีณาวุฒิจำนง อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับ ขออภัยค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญนักแสดงจากการแสดงชุดสารรัก และผู้ฝึกซ้อม อาจารย์กิติศักดิ์สุทธิ และอาจารย์บุษราพันธ์ประจง จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร รับเกียรติบัตร ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญนักแสดงจากการแสดงชุดไร้รักไร้ผล อาจารย์ผู้ฝึกซ้อม อาจารย์กันภัคยาศรีสวัสดิ์และอาจารย์จันจิราพุทธิมา จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร รับเกียรติบัตร ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญผู้แทนวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ของสาขาวิชาสังคีตศิลป์ไทย ภาควิชานาฏยสังคีต คณะอักษรศาสตร์ ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญผู้แทนจากชมรมพิธีกรและนักจัดรายการวิทยุ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเรียนเชิญค่ะ ช่วงต่อไปจะเข้าสู่พิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเรียนเชิญไวยาวัจกรผู้ดำเนินรายการค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญประธานในพิธี อธิการบดี ผู้บริหาร บุคลากร และผู้ร่วมงาน ร่วมขับร้องเพลงเกียรติศักดิ์ทหารเสือ จากบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้อัญเชิญจัดพิมพ์ไว้ในหนังสือที่ระลึกหน้าสุดท้ายค่ะ บรรเลงดนตรีและนำขับร้องโดยนักศึกษาภาควิชานาฏยสังคีต คณะอักษรศาสตร์ สำหรับโคลงสี่สุภาพบทแรกของเพลงเกียรติศักดิ์ทหารเสือนั้น เป็นพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงพระราชนิพนธ์จากภาษิตนักรบโบราณฝรั่งเศส พระราชนิพนธ์ด้วยโคลงสี่สุภาพ ความว่า มโนมอบพระผู้เสวยสวรรค์ แขนมอบถวายทรงธรรม เทิดล่า ดวงใจมอบเมียขวัญและแม่ เกียรติศักดิ์รักของข้ามอบไว้แก่ตัว ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อร่วมขับร้องบทเพลงเกียรติศักดิ์ทหารเสือค่ะ ขณะนี้เสร็จสิ้นพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลำดับถัดไปขอเชิญทุกท่านร่วมกันรับประทานอาหารกลางวันค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ทำหน้าที่พิธีกรในโอกาสสำคัญ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ หวังว่าทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้คงจะอิ่มเอมใจไปเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็หมดหน้าที่ลงแล้ว ดิฉันนางสาวชญาภาแจ่มสว่างสกุล จากชมรมพิธีกรและนักจัดรายการวิทยุ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขอลาทุกท่านไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ